ชาร์จไม่เลยรอก่อน
รอรอ คุณมีระเบิดไหม
มีนิดหน่อยให้ปลาตรงไหน
เนี่ย เนี่ยปาหน้าต่างเดิม
ไอ้อ้อมไปปลานะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยใครลงอ่ะ
เออผมว่าอยู่ผมได้ยินเสียง
มันตายเพราะเก็บเสียงมันไม่ได้ยินอะไรเลยอะได้ยินแต่เสียงแมงร้อง เอาด้วยเหรอ อ้อมก่อนอ้อมก่อนซ่อนก่อนซ่อนก่อน คนหรือผีอ่ะ
ได้ อาจจะมีอีกตี้อยู่ตรงนั้นแหละ
เข้าไปเช็คไหม เฮ้ยซ่อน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 ค่อยได้เข้าไป
ได้หนึ่ง
สวย เฮ้ยยังในบ้านยิงมา น่าจะอัปเปอร์คัต เฮ้ย แป๊บนะ
ข้างไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ระบงระเบิดโยนมาเลย ลงมาลงมาลงมา
เอาเลย
ดูให้
เฮ้ยทำไมมีดใหญ่ฟันให้ทำไมฟันแมลงไม่ตายวะ
ผมอยู่แป๊บ
ลูกเลือดแน่เลยช็อตกัน ผมโดนชาร์จหรือเปล่าวะผมเบลอ ขอเวลาหน่อยขอเวลาหน่อย ไหวปะตรงนั้นนะ
คุณ
ฮะ
ตีบอสออกมา เร็วๆ
ใช่ไง ผมอยู่ใกล้ๆคุณเนี่ย ถอยห่างเลยเหรอ
ไม่ห่างเล่นระยะดิมันลูกซอง ซองหนามอ่ะคนจะไป
ผมก็ลูก ผมก็ลูกซองเหมือนกัน ไกลคนใกล้คนแล้วเนี่ย
วิ่งตรงนี้ล่าสุด
อุ้ย ไม่มุมเลยว่าอยู่ไหนของมันวะ
เล่นใกล้ๆมันก็ได้ปะ แกนดูดูมันดิกด อี ดูเลย มันโดนหมาตีอยู่
หมาไล่อยู่ หาเดินเถอะตอนเนี้ยมันอยู่แถวนี้ปะวะ
ตายหนึ่ง
ถอยมาถอยมามา
ตัวนั้นหนึ่งตายเข้าหัว
หมดเลยเหรอ
หมดขาว